ช่วงรักเลือกได้
มะเร็งมดลูกรังไข่เกิดขึ้นได้อย่างไร
เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยสาว การเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจก็เริ่มเกิดขึ้นนะคะ น้องๆจะรับมืออย่างไร ทั้งเรื่องสุขอนามัย ฮอร์โมน รวมถึงการคุมกำเนิด รักเลือกได้คืนนี้ Love Tutor จะมาติวเข้มเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับน้องๆกันค่ะ
ทำไมผู้หญิงทุกคนต้องตกขาวก่อนมีประจำเดือนคะ
โอเค ตกขาวคืออะไรนะผู้ชายไม่ต้องไปหาใครเขามองนะฉันอธิบายให้ฟังเอง อนาคตอยากดูตกขาวเยอะๆของผู้หญิงไหม อยากเห็นเยอะๆไหม มาสมัครเป็นหมอสูเคยเดี๋ยวผมรับไป ดูจนเบื่อขี้เกียจดูเลย นะตกขาวคืออะไร ตกขาวก็คือบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันอยู่ภายในช่องคลอดของผู้หญิง นะแล้วเป็นสีขาว เราก็ต้องนั่งมองภายในช่องคลอดผู้หญิงคืออะไรช่องคลอดผู้หญิงมันก็ต้องมีผนังช่องคลอดใช่ไหมผนังช่องคลอดก็เป็นผิวหนังใช่ไหม มันก็เป็นผิวหนังข้างนอกซึ่งมันว้าวเข้าไปแล้วก็ออกมาใช่ไหมเพราะนั้นแต่ละรอบแต่ละรอบมันมีขี้ไคลหรือเปล่าลูก มีไหมขี้ไคลอ่ะ มีใช่ไหมไม่มีขี้ไคลไปได้ไงมันก็เป็นผิวหนังขี้ไคลออกมาตอนใหม่ๆมันก็เป็นสีขาวใช่ไหมไอ้ข้างนอกเป็นดำๆเจอของสกปรกใช่ไหม ไอ้ข้างในก็เป็นสีขาวขณะเดียวกันในระหว่างรอบเดือนผู้หญิงผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนอะไรต่างๆมันก็ทำให้มีน้ำเมือกออกมาจากปากมดลูกมากปากจะต่อมต่างๆถูกไหมครับนั้นไอ้ตัวนั้นมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆและช่วงใกล้จะมีรอบเดือน มันจะมีการจะใช้คำว่าผลัดผิวอะไรมันไม่ใช่ผลัดไปนะไหมผิวหนังมันจะออกมาเยอะขึ้นมันก็จะเป็นตกขาวสีข้นๆอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทำความสะอาดข้างนอกก็พอแล้วนะจ๊ะอย่าอะไรสวนร้างเข้าไปเด็ดขาดนะจ๊ะสอนเอาไว้ก่อน
แค่น้ำเปล่าเพียงพอไหมคะคุณหมอ
แต่น้ำเปล่าดีแล้วนะถ้าเกิดมีคราบไคลนะครับใช้น้ำอุ่นนะจ๊ะนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้มีกระตังอ่ะมีกระตังอ่ะจะซื้อน้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น ให้มันเท่ๆหน่อยเลือกชนิดที่เป็นสารธรรมชาติที่เขาเขียนไปพวกสมุนไพรอะไรต่างๆพวกนั้นนะไอ้พวกที่สังเคราะห์อย่าใช้นะจ๊ะ
Okay.
มะเร็งมดลูกรังไข่เกิดขึ้นได้อย่างไร
มะเร็งมดลูกกับมะเร็งรังไข่หรือมะเร็งปากมดลูกเอาให้ชัดๆเลย
เอามะเร็งรังไข่ค่ะ
มะเร็งรังไข่โอเคเอามะเร็งรังไข่น้องๆคงจะทราบนะครับน้องๆนึกตามไปนะ ตั้งแต่ปากทางอะนะ ปากทางเขาเรียกปากช่องคลอด มีมะเร็งของปากช่องคลอดเป็นมะเร็งผิวหนัง นะเพราะฉะนั้นสาเหตุเป็นมะเร็งผิวหนังธรรมดานะเข้าไปภายในช่องคลอดก็จะเจอปากมดลูกถูกไหมตรงนั้นเขาเรียกมะเร็งปากมดลูกมะเร็งปากมดลูกจะเกิดจากเชื้อไวรัสหูดหงอนไก่ซึ่งติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงหรือผู้หญิงกับผู้หญิงหรือผู้หญิงกับผู้ชายและผู้หญิงและผู้ชายและผู้หญิง นะก็คือติดทางการมีเพศสัมพันธ์ไม่ต้องไปอ้างว่าไปนั่งฉี่แล้วมันกระเด็กกระเด็นขึ้นมานะไม่ต้องมาบอกหมอให้หมอเขารู้ทุกคนแหละ นะ พวกนั้นเนี่ยก็ป้องกันได้ก็เราก็คงเรียนแล้วครูคงสอนแล้วมะเร็งมดลูกจะเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกหนาผิดปกติในกรณีนั้นอาจจะเกิดจากกรณีที่ใครก็ถามไปแหละใช้ฮอร์โมนผิดประเภทอะนะอะไรพวกนั้นไปเกิดจากพวกฮอร์โมนส่วนรังไข่ อยากรู้คำตอบไหม อยากรู้ไหม มีใครอยากเรียนหมอบ้างไหม มีป่ะน้องช่วยทำวิจัยต่อผมวิจัยมาก็ตั้งหลายปีแล้วคนก็วิจัยกันมานานแล้วก็ยังไม่เจอนะช่วยไปวิจัยต่อด้วยกันแล้วกันนะ ก็คือตอบน้องคือไอ้มะเร็งรังไข่เป็นมะเร็งที่เขายังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรจ้า นะ แต่ส่วนหนึ่งเป็นเกิดจากกรรมพันธุ์แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะเพราะนั้นจะต้องตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอเข้าใจไหมจ๊ะ
พูด
อยากรู้เหมือนกันมันไม่รู้อ่ะ
ถึงผู้หญิงเนี่ยมะเร็งมันเริ่มตั้งแต่ ปากช่องคลอดไปจนมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่สาเหตุมันไม่เหมือนกัน
ค่ะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าน้องๆผู้หญิงอยากดูแลตัวเองเนี่ยการตรวจภายในสำหรับวัยรุ่นหรือว่าวัยที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันควรเป็นช่วงเวลาประมาณไหนคะ
โดยปกติเนี่ยก่อนอายุ 25 ปีมันไม่ค่อยเป็นโรคอะไรถ้าพวกเธอไม่ไปมีกิจกรรมทางเพศ แต่ถ้าไปมีกิจกรรมทางเพศจะต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเพราะอันนั้นเป็นมะเร็งที่พบบ่อย รองอันดับ2รองจากมะเร็งเต้านม นะวันนี้กลับบ้านถ้าจะตรวจเด็กวัยรุ่นผู้หญิงเปิด YouTube วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะจ๊ะมันมีนะผู้ชายไม่ต้องตรวจนะ แต่อยากดูก็เชิญเปิดดูเอา <laughs> นะโอเคนะเปิดดูแล้วทำตามนั้นเพราะว่ามะเร็งเต้านมถ้าเจอระยะเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะดีทีนี้ดูปัจจัยเสี่ยงมะเร็งเต้านมดีกว่า มะเร็งเต้านมที่1กินของมันๆทอดๆขึ้นต้นพอยที่1กินของทอดๆมันๆอันที่2กินของที่หมักๆดองๆไส้กรอกอะไรต่างๆที่มันใส่ไอ้พวกนั้นเอาไว้ นะแต่ไม่เจอไป2เรื่องนะอันที่3อ้วน เพราะว่าอ้วนมันจะมีไขมันไขมันจะมีฮอร์โมนเพศหญิงสูงฮอร์โมนเพศหญิงสูงมันจะกระตุ้นต่อมเต้านม นะเรื่องที่4สูบบุหรี่ชัดมาก อันที่5ดื่มสุราชัดมาก นะเพราะฉะนั้นป้องกันนี้ได้ส่วนมะเร็งปากมดลูกเด็กๆผู้หญิงอยากจะรู้ป้องกันยังไงรู้ไหม อยากรู้ไหม ก็อย่ามีผัวก็พอ เพราะมันติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะผัวนั้นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับมาทางนั้นแล้วนะแต่ถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกถ้าเจอระยะเริ่มแรกสามารถรักษาให้หายเกือบขาดได้
การกินยาคุมกำเนิด กินแล้วไม่ท้องจริงเหรอ
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมนะต้องฟังดีนะยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Combined Contraceptive Pill ที่ขายกันท้องตลาดมี 28 เม็ดและ 21 เม็ดเนี่ยนะครับเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์สูงสุด คือประมาณ 97-98% แต่ไม่ 100% นะนั่นหมายความว่าต้องกินถูกวิธีไม่ใช่กินกินลืมๆด้วยนะ อันที่สองต้องซื้อชนิดที่มันไม่หมดอายุด้วยเพราะฉะนั้นปัจจัยมันมีหลายปัจจัยมันจึงไม่ได้ผล 100% นะถ้าเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาจะรณรงค์ในวัยรุ่นว่าถ้าวัยรุ่นจะมีเพศสัมพันธ์ผู้ชายต้องใส่ถุงยางอนามัยผู้หญิงควรจะกินยาเม็ดคุมกำเนิดถูกไหมครับสองอันนี้รวมกันแล้วคราวนี้ก็ใกล้ 100%
การใช้ถุงยางสามารถคุมกำเนิดได้ 100% จริงเหรอคะ
ถุงยางอนามัยคุมกำเนิดสู้ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมไม่ได้ ถามว่าทำไมไม่ได้ คำตอบก็คือการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยมันมีจุดข้อผิดพลาดเยอะใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราดูเดี๋ยวไปเปิด YouTube ดูเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการใช้แล้วเราต้องบีบกระเป๋าให้ดีคลุมให้ถูกข้างอะไรต่างๆถูกไหมครับเช็คดูหมดอายุหรือเปล่าอะไรๆทั้งหลายพวกนั้นนี่ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วหรือบางคนเนี่ยยังเรามองทำไมไม่ปลอดภัยถ้าเกิดผู้หญิงนะครับมีตกขาวไปสอดยาเม็ดฆ่าเชื้อราอยู่และผู้ชายเอาของเขาที่มีถุงยางใส่เข้าไปถุงยางรั่ว เพราะไอ้ยาสอดอันนั้น อันที่สองถ้าเกิดผู้ชายคนนั้น ไปใช้ยาหม่องทาก็รั่ว นะ ทาเธอเคยดูไหมเอาสองชั้นแล้วยาหม่องทาตรงกลางอ่ะจะได้รู้ว่าใครแสบอ่ะ นะซึ่งเรื่องนี้ไม่จริงนะจะพูดให้ฟังว่า แล้วหรือไม่ก็ทีผู้ชายบางคนเนี่ย ไปถึงแม้อยากจะวิสมารานะให้ผู้หญิงเป็นคนใส่ให้เราต้องรู้ว่าถ้าผู้หญิงทายาทาเล็บใหม่ๆหรือล้างเล็บด้วยยาล้างเล็บใหม่ๆไปแตะถุงยางอนามัยถุงยางอนามัยรั่วนะครับ นะ หรือเอามากกว่านั้น ให้ผู้หญิงใช้อะไรนี่พูดแบบลึกซึ้งเลยเอาปากเป็นอวัยวะช่วยจับถุงยางอนามัยใส่เข้าไปปากที่มีลิปสติกรั่วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการใส่ถุงยางอนามัยจะไว้ปลอดภัยที่สุดคือผู้ชายใส่ด้วย ตนเองตอนถอดใครสอด ตอนถอดถ้าจะปลอดภัยให้ผู้หญิงถอดถามว่าทำไมเพราะข้างนอกเป็นของผู้หญิงใช่ไหม เอามือไปจับเขาเดี๋ยวซวยนะแต่ถ้าเกิดผู้ชายจะเอาออกเนี่ยต้องเอากระดาษทิชชูมาห่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยทิ้งเห็นไหมงั้นถ้าใช้ถูกตามหลักวิชาการก็สูงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นปัญหาของการใช้มากกว่าไม่ใช่ประสิทธิภาพ
รักคืออะไร